สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์เกม หงส์พ่ายแพ้ใน ยู ซี แอล และเป็นการพ่ายแพ้ สอง นัดติดในรอบสัปดาห์ กาลาตาสลายเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล หนึ่งต่อศูนย์ จากจุดโทษของวิกเตอร์โอซิมเฮน นาที สิบหก เกมนี้ลิเวอร์พูลครองบอลมากกว่า และยิงมากกว่า แต่จบไม่คม แถมเจอเด้ง สอง ชั้น อลิซอนและเอเคติเก้บาดเจ็บ ขณะที่ วี เอ อาร์ ย้อนคำตัดสินจุดโทษช่วงท้าย ทำให้หงส์แดง แพ้ สอง นัดติด เป็นครั้งที่ สอง ในยุคอาร์เน่สลอตและต้องแก้เรื่องความลงตัวเชิงแท็กติกอย่างจริงจังในสัปดาห์ถัดไป คืนนี้ที่อิสตันบูล แรงสั่นจากอัฒจันทร์แรมส์พาร์ค กดดันเต็มพิกัด และเป็นกาลาตาสลายที่เฉียบคมกว่าเฉือน หนึ่งต่อศูนย์ลิเวอร์พูลครองเกมได้แต่ขาดความคมและไอเดียจังหวะสุดท้าย ขณะที่ความผิดพลาดรายบุคคล กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ลิเวอร์พูลมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบ็คขวาสโบสไลยืนต่ำช่วยออกบอล คู่กลางโจนส์กรับกราเฟนเบิร์ก เวิร์ดส์เป็นเบอร์ สิบ ปีกซ้ายกักโป ปีกขวา ฟริมปอง และหน้าเป้าเอเคติเก้ ขณะที่กาลาตาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตั้งบล็อกกลางแน่น แล้วสวนด้วยความเร็วของบาริชอัลเปอร์ยินมาส และการพักบอลของโอซิมเฮน นาที สิบสองถึงสิบห้า ลิเวอร์พูลมีจังหวะทองจากกักโปและเอเคติเก้หนึ่งถูกเคลียร์บนเส้นโดยอิสมาเอล ยาคอบส์ ก่อนเกมพลิกทันที ครึ่งหลัง ปรับหมาก ช่วงต้นครึ่งหลังลิเวอร์พูลเสียจังหวะใหญ่เมื่ออลิซอนเจ็บ ต้องเปลี่ยนเป็นจอร์จี้ มามาดัชวิลลี่ จากนั้นซาร่าและอเล็กซานเดอร์ อิซัก ถูกส่งลงมาเติมคม แต่การบุกยังติดแนวรับกาลาตาที่เคลื่อนที่ดี และยืนโซนในกรอบแน่นมาก ทำไมลิเวอร์พูลแพ้ โครงสร้างเกมรุกไม่ไหล เมื่อสโบสไลยืนแบ็คขวา progress ball ฝั่งขวาติดขัด และฟิมปองต้องรับรุกสองหน้าที่ จนความคมในพื้นที่สุดท้ายลดลง Transition รับช้า ช่องว่างระหว่างลายกลางหลัง ถูกโอซิมเฮนและยินมาสเล่นงานบ่อย ความลื่นไหลของตัวสำรองยังไม่พอ แม้ซาร่าและอิซักสร้างแรงกดดันท้ายเกม แต่ยังขาดจังหวะประสานงานสั้นๆ ในกรอบ ปลายเกมมีจังหวะสำคัญอีกครั้ง ผู้ตัดสินให้จุดโทษลิเวอร์พูลแต่ วี เอ อาร์ เรียกดู และกลับคำตัดสิน เพราะซานเชสสัมผัสโดนบอลก่อนทำให้หงส์ชวดโอกาสตีเสมออย่างเจ็บปวด เกมจบ หนึ่งต่อศูนย์ ลิเวอร์พูลครองบอล หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ยิงรวม สิบหก ต่อ เก้า เข้ากรอบ สี่ ต่อ สี่ คอร์เนอร์ เจ็ด ต่อ สาม สะท้อนภาพครองเยอะแต่ไม่คม ส่วนกาลาตาเน้นคุณภาพจังหวะ และเกมบริหารเวลาในครึ่งหลัง บทเรียนใหญ่คือ balance ตำแหน่งบทบาท และความคมในกรอบลิเวอร์พูลต้องรีเซ็ตจังหวะบุกให้เร็วและตรงกว่าเดิม ก่อนเข้าสู่โปรแกรมหนักต่อเนื่องในลีกและยุโรป นาที สิบหก จังหวะที่สโบสไลถูกมองว่ามีcontact กับยินมาส กรรมการเคลมองตูแปงแปงเป่าเป็นจุดโทษ โอซิมเฮนยิงเสียบกลางประตู หนึ่งต่อศูนย์ นี่คือ momentum shift ของทั้งเกม
แม้ลิเวอร์พูลครองบอลสูง ราว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่การขึ้นเกมชั้น สอง ชั้น สาม ช้า พื้นที่ half space ไม่ถูกเจาะด้วยสปีดพอ โครงสร้าง overload ขวาไม่ลื่นไหลพอ จะกดคู่แข่งให้ถอยลึกถาวร ลิเวอร์พูลยังคงมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ และเกมรับที่ไม่แน่นอน หลังบุกไปพ่ายกาลาตาสลาย ศูนย์ต่อ หนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสเจาะประเด็นสำคัญเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ใน ยู ซี แอล กาลาตาสลายภายใต้การคุมทีมของโอคานบูรุก จัดผู้เล่นอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกถึง สี่ ราย ลงเป็นตัวจริง ได้แก่ ดาวินซอน ซานเชส สเปอร์ มาริโอ เรลมินา วูฟ ลูกัส โตเรรา อาร์เซนอล และอินกาย กุนโดกัน แมนซิ พร้อมกับวิกเตอร์ โอซิเมน อดีตสตาร์นาโปลี ที่หายเจ็บกลับมาล่าตะข่าย สล็อตดรอปซาร่าเป็นสำรองแบบไม่น่าเชื่อ อาร์เน่สล็อตตัดสินใจดรอปซาร่าดาวซัลโวของทีม ปรับตำแหน่งไปถึง สี่ ตำแหน่งจากเกมที่แพ้คริสตัลพาเลส โดยให้ฮูโก้ เอคิติเก้ โคดี้ กักโป เคอร์ติส โจนส์ และเจเรมี่ ฟริมปอง ลงเป็นตัวจริง ส่วนโดมินิก โซบอสไลถูกยกไปเล่นเป็นแบ็คขวาอีกครั้ง และเป็นโซบอสไลทำเสียลูกจุดโทษ การเลือกใช้โซบอสไลในตำแหน่งแบ็คขวานั้นถูกต้องไหม สุดท้าย ดาวเตะชาวฮังการี ก็เป็นคนทำเสียลูกจุดโทษให้กาลาตาสลายออกนำหนึ่งต่อศูนย์ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยเป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกันแล้ว ทำให้เห็นว่าเกมรับกำลังมีปัญหาอย่างแท้จริง วิกเตอร์ โอซิเมน สร้างสถิติเป็นนักเตะไนจีเรีย เขากลายเป็นนักเตะชาวไนจีเรียคนแรกที่ยิงประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึงเลข สอง หลัก สิบ ประตู ทำลายสถิติเดิมของโอบาเฟมี มาตินส์ เก้า ประตูได้สำเร็จ จากการลงเล่นถ้วยใหญ่ยุโรปเป็นเกมที่ สามสิบห้า อาร์เน่สล็อตแพ้ สอง เกมติดต่อกันซ้ำสอง ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้สล็อตคุมลิเวอร์พูลแพ้ สอง เกมติดต่อกันเป็นครั้งที่ สอง ในซีซั่นนี้ โดยก่อนหน้านี้เคยแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงใน ยู ซี แอล ตามด้วยนิวคาสเซิลในคาราบาวคัพ และล่าสุดเป็นการแพ้คริสตัลพาเลสในพรีเมียร์ลีก ตามด้วยการพ่ายแพ้กาลาตาสลายใน ยู ซี แอล ด้วยฟอร์มการเล่นที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด และผู้เล่นหลายรายที่ต่ำกว่ามาตรฐาน นี่คือคะแนนของลูกทีมอาร์เนสล็อตในแมตช์นี้ที่แรมส์พาร์ค อาริสันเวเกอร์ เจ็ด เซฟสำคัญช่วงต้นก่อนเสียจุดโทษเจ็บและถูกเปลี่ยนออกนาที ห้าสิบหก ไม่ผิดพลาดชัดเจนในลูกเสียประตูที่เป็นจุดโทษ โดมินิกโซบอสไล ห้า เล่นแบ็คขวาโดยธรรมชาติไม่ถนัด ถูกยินมาสเจาะซ้ำ และเป็นต้นเหตุจุดโทษ จังหวะเติมซ้อนยังไม่เนียนพอ อีบีอาเน่โคนาเต้ สี่ อ่านบอลหลายจังหวะดี แต่มีช็อตสื่อสารพลาด หรือหงหลุดทำให้การ transition รับเสียตำแหน่งบ่อย เวอร์จิล ฟานไดห้า คุมพื้นที่กลางอากาศดีขึ้นครึ่งหลัง แต่เกมเท้าชั้น สอง ภายใต้แรงเพรสยังไม่หวือหวา มินลอสเคอร์เคส ห้า เติมซ้ายดุดัน สร้างช็อตลุ้นประตูในครึ่งแรก มีบุบเล็กน้อยเวลาโดนสวนเร็ว เคอร์ติสโจน หก คุมจังหวะกลางได้ปานกลาง มีช็อตถูกตัด และเสียจังหวะให้โอซิมเฮน ต้องชื่นชมจังหวะแย่งคืนแบบไล่ทันสุดเส้น ไรอันกราเฟนเบิร์ก ห้าจุดศูนย์ โดนเพรสแล้วพลาดในพื้นที่เสี่ยงมีใบเหลืองท้ายครึ่งแรก ทำให้ไล่เพรสระวังตัวมากขึ้น ฟอริเอียนเวิร์ด ห้าจุดห้า ไอเดียมีแต่จังหวะจบหรือ combination ไม่แม่น มีจังหวะเล่นหรูแล้วเสียบอล จนโดนสวนขึ้นจุดโทษ เจเรมี่ฟริมปอง หก ความเร็วพอช่วยยืดแนวรับกาลาตาได้ แต่ combo กับสโบสไลฝั่งขวายังไม่ลงล็อก โคดี้กักโป ห้า สร้างโอกาสชัดเจนที่สุดของทีม รวมถึงลูกที่ถูกเคลียร์บนเส้น เกมนี้ขาดแต่ประตูเท่านั้น ฮูโกเอคิติเก้ หก มี หนึ่งสอง จังหวะหลุด แต่คมไม่พอแล้วเจ็บจนเปลี่ยนออกภายหลัง สำรองที่ลง จอร์จี้ มามาดัชวิลี่ หก ลงมาเย็นๆ คุมพื้นที่ได้มั่นคงไม่พลาดลูกง่ายๆ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ห้า ลงนาทีราว หกสิบสอง เร่งสปีดเจาะครึ่งช่องได้บ้าง แต่เจอการป้องกันแน่นถ่วงเวลาไม่ได้ช็อตชัดมากนัก อเล็กซานเดอร์ อีซัก ห้าจุดห้า โฮบอลพอได้แต่ไม่คมในกรอบตามที่ทีมต้องการช่วงท้าย อเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ ห้า ลงมาช่วยจ่ายบอลขึ้นพื้นที่ สาม ได้ดีขึ้น จังหวะ killer pass ยังไม่ทะลุพอ คอนเนอร์ แบดลี่ ห้า หมายเหตุ สถิติรวมครองบอล หกสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ยิงรวม สิบหก ต่อ เก้า เข้ากรอบ สี่ ต่อ สี่ คอร์เนอร์ เจ็ด ต่อ สาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ